สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จุติรัง ปะรินิพพุตโต กุเณหิ ธะระมาโน ทานิปารามิหิ จาทิสาติยาวะจีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง นะถา โก ปูเชมิ รัตนัง ตยัง ธัมมะจารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคะทัง สักเก กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏฐะ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวะ ชะระถะ วิสะเม ยักขะ คัมภะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระจะนัง สาธะโว เม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สี่ บทสวดบุพพภาคนมการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถา พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะทัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะทัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะทัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนะปณามคาถา พุทธัง นะเม รัตตะภูตาสา ลิสิตัง ธัมมานะเม รัตตะภูตาวิสุทธิสา สังฆัง นะเม รัตตะภูตาโสสีสัตถิจิเอตัง นะเม รัตตานัง รัตตานังตายัง วะหัง สัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเสสะภูตัง อัญโญยายุตาคุณาโยคะวะสัมปะวาสังอิสุมิอัตตาหิปิตาเตวายะถาติระเตเอกังวินาทติระเตสัมมาสัมสัมภเวนะโลกาตาจิจาจิเลจะปาปุภูตังอภิรยาวิสายังอิติตะสัมมาตังวิโรหิปัจจตะเตเนหิวิชานารูปังโลกามิเกหิจิกตากุปาทาภานิยังเกสติสุทิวิจิตังคุณากายตะนามาหิเยวาชาเนตายาสุวิสุตัมปิสมุตตังสมาธิสุวาตาตาดานังโพธิติกาสะ มะมุตะมุปุนะภูมังสุขาปามุจานะโมขังรัตนังคตานะปาชาละเหตุปารามังอภิปูชะ เนยังนิปาสติกริยานะปัสสังกตารัง ตามากิงกาเลสมัตโสธานาสิทธิยาจาสาธุหิอัตตกุสาเลอุตสาสะวานียังเนปะจาปิรัตนังคามานียาเมนะตัสมาหิตังสาระนังทารานังคตังหา ลาติงทิวังอนาคเนสุนามาตมานาสปุเนนะจานิสารตังสุปานะสันติตาสตานุปาปาริริยาตตาระเตจะปุยานังตตากุสาเลเตนะสุขีเพ เวมุเตชนะตตาจาสารโรปิสุวิธิโหโยจตาสมาธินะวะ ยัมหิปานานะภูโตโลกุสาลาสามานิโยนิโยสุภุนังตาตาโสปานิสาจะยาอิดัมปิโหตุวัตุสเตปาริจิโตสุปัสสาทากาโล แปดนมัสการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะหาราตถโถสัมมาวะพุทโธสัมมาคโตวิมุตโตสัมมารัสสะปาทาวินิโมจายันโตปาปาริจเขมาชเนนะวิเนยยังพุทธังสารันตังวิสาระนาเมมิโลกตานาตตาวินายะกันจะตันเตสาเตนะสิทธิโหตุสัมมาตรายาจาวินาสเมตุธัมโมทายโยวิราตตาตตุตาเสติโกกตาวิพุทธิมังกังนิยานิโกธัมมะสารนังสาติตาราวะโหสันติจาโลจุตานิธัมมะสารังนางสีลานานะมะนิโมทหาตาอุปสันตานังตันเตสาเตนะสิทธิโหตุสัมมาตรายาเจวินาสเมตุธัมมะมา เสนะคุณาตาทุโนโยกสาปาปุกะกิเลสเสตาสันโตยะ ยังตานิธิโชกะโกติจาสวากังนัมมังวิธิตังกโรติสังฆรัตนังทิสถานะมานิพุทธานิทังธัมมสีลทิฏฐิตันเตสาเตนะสิทธิโหตุสัมมาตรายาจวินาสเมตุเก้าตัวนะโมกานาคาถานะโมนังโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาขาเตเหวิเตนินานะโมมหาสังฆวติวิสุทาสิทธิโนนะโมโอตาระสัสสะอาตานังตัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุ ตะยัมปีนะโมกาลปะภาเวนะ วิคันจันตุอุปาทวานะโมกาลุณาเวนะสุวัติโหตุสัมมาทานะโมกาลสะเตชะเนะวิมะหิโนมิเตชาวา ติบทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตัง ภควาสเกสุวิหารติกปิละมันสิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังนาสันนิปจามาเตหิภิกขุสัตเตหิตเปวะระหังเตหิทัตเตหิจโรธาตุหิเทวตาเยยุเหนะสันนิเวตาโหตุภาวันตังทัสสยาภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนางสุทาวาสาริกานังเทวนังเอตาทโหเตตโขภควาสเกสุวิหารติกปีละมสิงมหาวนิมาตาภิกขุสนะตันนิวจามาเตหิภิกขุตเตหิตเปวังหังเตหิทัตหิตโลกตาตุหิเทวตาเยวิเยนะสันนิเวตาโหตุภวันตังนัสยาภิกขุสังจายันุนามายันปีเยนะภควาเตนุปสังมิวาอุสังวัติวาภควโตสันนิเกปัจจากาตาเยมายาติอัตโขตาเทวตาเยยะถาปิมาหังมาลาวาปุริโสสามาธิตังวาบาหัง ปาสาเยวะปาสาธิตังวาบาหังสมิเยวะเอวะเมวะสุตาเว วาสุสุเทวสุ อัตตาลาหิตาภวโตปุระโตปาปุระหังโตอตโขตาเทวตาภวตังอภิวาเทวาอิกามันตังอัตโตเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันเกมังคาลังอวาติมหาสมาโยภวะสมิเทวกายาสมตาอาคาตังหาอิมังทัสสมาทายังทักขิตาเยวะพยะ ทิตังติอัตโขปลาเทวตาภวโตสันติเกมังคาลังอวาติตากาภิกขโวสมาธิหิตังสุจิตังอัตตโนอาชุกามะกังสุสาราทีวเนติตาติวาวาอิทานิยานิราขันติวริตาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาลังอวาติเจตวาขีรังเจตวาวาหิรังนะหิรังโอจามะเมมาชาเตจรันติสุทาวิมาลาจัตุตาสุทันตาสุสุนาตาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกมังคาลังอวาติเยเกติพุทธังนาทังคาตาเนนะเนคามินาสันติยาภาภูมิวายามนุสันติหันเทวากายาบริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตติเยโยเยนะภิกขเวทัสโสโลกตาสุสุเทวตาสันนิวติตาโหโตวะตังทัสนายาภิกขุสังฆตาเยปิเตภิกขเวอาเหตุอาติตาทานังอนังโตธัมมาสมุตตาเตสัมปิวันตานังเอตังสัมมเยวะเทวตาสันนิวติตาอาเหตุยายาจัมปิ มายังเอตาระหิอาจิเตภิกขเวภาวิสันติอนาตานังอนังโตธัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตังสัมมเยวะเทวตาสันนิวติตาภาวิสันติยายะตาปิมายังอาตาระหิอาจิสามิภิกขเวเทวยากานังนามามิกิจยิสามิภิกขเวเทวยากานังนามามิเตสิสามิภิกขเวเทวยากานังนามามิตัสโสตาตาสานุกามานาติกาโรตาปาวิสามิติเอวังวันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสภควาเอตาทาโวจะติโลกามานุกาสามิยถากุมาตาทาติตาเยสิริสิริกามลังมาหิตาตาสมาหิตังวาสุปุริหวาติตินาโลตวะภิสามุโนโอตาตมะนาสาพุทธาวิปัสสันมานาวิลาวิโยจัตเตยาวาวะเนกปีละวันเวียโตมันทิสัจจาสาเนสาเนเตเทวะกัญญาอภิกันตาเตเวทาภิกขโวเตโวหังอัปปามาสุรังสุตวาพุทธศาสนางเตสัมปะหุละหุยานังอมนุสาทาสานังอาเปเกสามันทะตุสหสังอาสัตตะเรงสัตตังเอตังสหสานังมนุสานะนันทสุอปะเกนังตาทาสุทิตาทิตาพุทธิอาหุตัสสะสัมมาอภิยายะวเนตานะจักขุมาโตมันติสัจจะสาวเกสาเนเตเทวกัญญาภิกันตาเทเวตาภิกขโวเยโวหังอิตยิสามิหิไลอนุมุปโสตสหสายะยะขากุมากปีละมเวทิวันโตทิวันโต วันนวันโตยะตนิโนโมตมานาภิกามึงวินังสามิเตงวนัง เขสาอาสาหิมะมัตตายาคานานาตวันนิโนอิทิวันโตอิทิวันโตนะวันโตยะตานิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสามิติงวานังเสตาอิไลตาสายคานานาตวันนิโนอิทิวันโตอิทิวันโตนะวันโตยะตานิโนโมทมานาภิกขมุวินังสามิติงวานังอิเตเตโสตตาสายคานานาตวันนิโนอิทิวันโตอิทิวันโตนะวันโตยะตานิโนโมทมานาภิกขมุวินังสามิติงวานังเวสามิตาปัจจตตายคานานาตวันนิโนอิทิวันโตอิทิวันโตนะวันโตยะตานิโนโมทมานาภิกขมุวินังสามิติงวานังกุวิโรราชาหิโกเวปุรสานิเวทนังวินังตถาสังยาขานังมริปุราสติกุวิโรราชาหิโกโสภาคาสามิติงวานังปุริมาจาทิสังราชาทัตตาระโสปะ ปะ ทัตตาระโสปัสสะสติกามังนามังอภิวติมหาราชายะไสโสพุทธปิตสาภาโวยธรรมนังหวาราอิทิมันโตอิทิมันโตนวันโตยะไสโนโมทนาภิกขมุวินังสามิติงวนังทาคีนังจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสติกุมังนามังอภิวติมหาราชายะไสโสพุทธปิตสาภาโวยธรรมนังหวาราอิทิมันโตอิทิมันโต วันนวันโตยะไสโนโมทนาภิกขมุวินังสามิติงวนังปาติมาจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสะสติคานานังอภิวติมหาราชายะไสโสพุทธปิตสาภาโวยธรรมนังหวาราอิทิมันโตอิทิมันโตวันนวันโตยะไสโนโมทนาภิกขมุวินังสามิติงวนังอุตรังจะทิสังราชาตุเอโรตสาสติยะขานังอภิวติมหาราชายะไสโสพุทธปิตสาภาโวยธรรมนังหวาราอิทิมันโตอิทิมันโตวันนวันโตยะไสโนโมทนาภิกขมุวินังสามิติงวนังปุริมันทิสังทัตตาระโตทักขิเนนะวิรูปโขปัตติเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสานันทละมนาอตุลาวาเนกปิละมนเวเตสังมายาวิโนตาอากูวาจานิกาสตามายาตุเทมเวเตนุวิภูจวิภูตาจันนโมกามะเสโรจากกิโนวันตุนิวันตุจะปะนาโตจะปัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิติตาสามโมจากามาโพนโมราชาชโนตาโพอากูปัจจะ ติโกเจมโลติเตมโลสุริยะจฉายเตจัญญาจาราจาโนกามังวาสาราชุพิโมทวานาภิกขมึงวินังสามิติวนังคาถากูนาบาสานาคาเวสารานานาคากังวะสัตตลาอากูปาลกาสหยาติปิยามุนาทัตตาจาอากูนาคายะเสโนเอราวันโนหานาโคโสภาคาสามิติวนัง เยนาคาราชาทหาสาหารันติทิตาทิตาปะคิวิสุทาจากุวาหายตาเตวนะมันปันตาติลาสุปันนาอิติเตเตวานังอวายันตานาคาราชามาติสุตามันโตเขมานาคาริพุตโตสหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสานาลังสุตังชิตาวาชิระหัตตานะสามันทุถังอสุราสิตาภาสาโลวาสะทัสเตอิทิมันโตยะตานิโนกาลกังจังมาวันโนอสุราธานะเวนาสาวิปุติจิสุจิจาปหาราโตมะมุนีสหตันตกะปาริปุตานังสัพเพวะโลจานากังตานาหิตาวาบาหิงเสนังปาหุงวะทะมุงปากามุงสมายโยทันทันเตภิกขุนังสามิเต็งวะนัง อาโปจะเทวาปัจจวีจะจายโยวายโยตคาขมึงวารุณาวนาเทวาโสมาจะยะตสาสหเมตานาเนอาคูเทวายะสริโนนะเทตากายาสเปนานันตวันนิโนอิทิวันโตอิทิวันโตวานามันโตยะสริโนโมทวนาภิกามึงวินังสามิติวนังเต ตูจะเทวาสาลีจาสมาจาทุเวยามาจานะสุเวสาเทวาจันทมาคูรกิตาสุยาปุนิสาเทวาสุยามาคูรกิตานากตานิบุรกิตวาอาคูวนะ วะหากาวาสุนางวะเสโตเสโตสักโกปากาปุริสโตสเตตากายะตัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวนะมันโตยะไสโนโมทมนาภิกาเมืองวินังสามิเตงวานัง อาคูสหภูเทวาชาลามาสีขาอิทิทกาจโรชาจะอุมาปุปานิปาสิโนวารุณาสหธรรมาจาอุตระจาอเนจกาสุเรยสุจิราอาคูอาคูวาสเวสีโนทะเรรากายาสเปนานาวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยะไสโนโมทมนาภิกาเมืองวินังสามิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาทิตาปาตุติกาอาคูอาคูมโนปตุติกาหานุรายโยเทวาเยจะโลหิตวาปาละปาตคามหาปาตคาอาคูเทวายะไสโนทะเรรากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโต ยะไสโนโมทวนาภิกามึงวินังสามิตินังสุกาลุนาลุนาอาคูเวทนาสาสหโอทะตังหาปาโมขาอาคูเทวาวัจจกนาสมันตาหาราชามิสกาจายะสริโนทนายังนาคาปัจจุโนโยทิสาวิวัสติทะเตตาคากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยะไสโนโมทวนาภิกามึงวินังสามิเตงวินังเขมิยาสุติยายามาคันธกาจายะสริโนสัมมาตาราลามเสตาโชติมานาจะอาสวามิมาราติโนอากูสากูนิเมตาเตตากายะสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยะไสโนโมทวนาภิกามึงวินังตุนังสามิเตงวนัง สติเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นาวาวะเยนะอาคัญยุงเยจัญญาสันทิสาปะวุชาติมะกีรังโอตามะนาวังทะเขทนาคา จังทินาวะอติตาตังสุโภมาปริเมโตจัปุตาอิทิมันโตสหสังฆากุมารโลตะโสจะโสภาคาสามิติมนังสาพมโลกานังมหาพมนัตติอุระปันโนยุติมันโตมิมากโยยะสะโสตเตสาอาคูปัจจากาสาวิสิโนเตสังมันจโตนาคาหาริโตปาริระโตเตสัพเพอภิกันเตสินเตสโพมะเกมาลาเสนาภิกามิปัจจกังหะสะมันนิยังคาตาทะปันนาถะ ลาเคนะพันธมันตุโวสัมมันตาปริภุสาเตมะโหสุจิตะโกนาอิจิตาสามาเสโนกังหาเสนังอเปสยิปานินะตาสามาจาสังฆานาภาเววังยะถาปาวุสะโกเมโกทานายันโต ชะวิสุโกสถาโสปะสุตาวาวิสังกุโรอาจายังเวนัสาตาสาสามาริยายามเนรัญญาจักกุมาโตมันทิสัจจาสาเนสาเนรเตมานะเสนาภิกันตาเตวิถาภิกะโว เตจะ อัปปะมาตาตุรังสุตวาพุทธสาสนังวีตาระเกหิปัจจกามุงเน สังโลมันปิอิจายุงสัพเพวิชิตาสังฆรามาอายายันติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมงคลังสุตังเอวะเสนาจะปารานังปาทิตานังเสวานาปูชาจะปูชานียานังเอตังมะลังมุตตะมังปะทิรูปะเทสาวะโสจะปุเพจะกาตาปุยาตาอัตตสัมมาปะทินาจะเอตังมะลังมุตตะมังพาหุงสัจจะทิริปัจจานินโยจะสุทิขาโตสุภาติตาจะวาจายาเอตังมังลังมุตตะมังมาตาปิตุอุปาทานังอุปาทาตสังฆโห อนากูลาตสามันตาเอตังมังลังมุตตะมังทานังจะธัมมจริยาจะอเนตกานังจะคะโหอนาวาชานานิกัมมานิเอตังมังลังมุตตะมัง อาราติวิรติปาปามาจปานาจะธัมมโมอปามัญโยจะอาธรรมาตุเอตังมังลังมุตตะมังคารโวจานิวาโตจะตันตุทีกตตะเกเรนะธัมมสารานังเอตังมังลังมุตตะมัง ขันติโสจะสตาสหานันจาทัสสนาลังกาเลนะธรรมาสาจาเอตังมังลังมุตตะมังจะโปจะพมมาริยังจะอริยสัจจาทัสนัง นิพพานะสัจจริยาจะเอตังมังลังมุตตะมังพุทธัสสะโลกธัมมิหิจิตตานาสนะคัมปติอโศกังวิชาทังเขมังเอตังมังลังมุตตะมังเอตานิสานิกตาวาสัมมาสมาธิตาสัพเพโสติงคัจฉันติตันเตสะมังมุตตะมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริยังยินติวิตังอิสรังวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังมานิตังนาโนตมาอิจะตถาคาเตเนนะอิทัมปิพุทธังรัตนังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุขยังวิราคังอัตมตังมานิตังยะถาคาสังฆมุนีสมาธิโหตุนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินติอิทัมปิธัมมังรัตนังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุยัมพุทธเสโตปรินิพพานิงสุจิงสมาธินานันกาลิกัมมาสมาธินาเตนะธัมโมนะวิชติอิทัมปิธัมมังรัตนังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุเยสุขตาอัจจตตังปัตตานิจิตตานิเอตานิโยคานิโหติเตทักขิเนยสุขัสสะสาวกะเอเตสุทินามิมหังวรานิอิทัมปิสังฆานังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุเยสุปาสุตามหังสาทะเหนะนิกามิโนโคตมะสามะเตปฏิตตาสมาหิตาวาหิหารักขาพุทธาธิพุติผู้ชามานาอิทัมปิสังฆานังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุกีนังปุรานังนวังนัตติสามวังรัตตจิตายะติเกสัมมาทัสมิงเตคีนาชีรา อวิโรฉันทานิพันติทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังฆานังมานิตังเอเตนะสัจเจนะโสวะวิโหตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาเหวะ จิตัง เยยะ ยะจายาอิตาลาปะชา อัตตาทันตะโปตัสสะนิจจังสัญญาตตาสิโนเอนะวะโปวะเนกัมโมนะมาโลสหโพมุนาชิตังปาริชิตังอริยสาทัตตารูปะสะชันตุโนติติบทสวดเกตาวุจตุปติสามิตังเอตังภควตาชาเนตาปัจจตตาหังอัตตาสัมมาสัมพุทธานะอัตตะตุงเหมาอนุสาวานามะปาลัมปารายามา กาติรายามาตชิสัมปทาเนนะมาตตาเหมายะถาเหนะมาอากาปาริวิตาเกนะมาทิฏฐินานะขันติยามาอปารูปะตายามาสมโน คารุยาทาเตหังอัตตนาวาชาเนยมาติอิเมธัมเมอกุศลาอิเมธัมเมสาวาจาอิเมธัมเมวิโลกหะหิตาอิเมธัมเมสัมมันตาสมาธินาอหิตาทุกขายะสังวัตติอาตังตุงเหปะเหยะถายะถาตุงเหอัตตนวาชาเนยาตาอิเมธัมเมกุศลาอิเมธัมเมอนวิชาอิเมธัมเมวิรูปัสสตาอิเมธัมเมสามันตาสมาธินาอิเมยะสุขายะสังวัตติอาตังตุงเหอุปาสัมปทังวิหายายาจาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวมัง มะปะสุยุงชาลีปานิตัสสานาสันตตานาเอตังวะวังมะระเนเขโมโนอุปายานิกะทิสาธาสุขาวะเนนิอุปานิยันติชีวมันปะมายังยารูปานิตัสสานาสันตานานาเอตังวะวันมะเรนะเขมะโนโลกาสามิสาวชาเหสันติเขโป โยกายโยกาเลยะวาจายะสุทะ จัจจสาอัตตสะเตสันตะทุกขายะโหติยังชีวมา ปะโกติปุยานังธัมโมวหารักขันติธัมมาจาริธัมโมสุจิโนสุขาวะหาติเอสานิสังโฆธัมเมสุจิโนนาสังคติสันสันติมะจาริสัพเพสังขาราอนิจจาติยายะ ปัสสติสัมปติ อาบันทุกขา อะมันมะโกวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะยาปัญญายะสัสสติอาถังนิพพันธติทุกขาอาเสโมวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตายะถาปัญญายะปัสสติอาถังนิพพันธติทุกขาอาเสโมโกวิสุทธิยา สิบหกบทสวด ปัณณกจาดกปัณณ กันดานะเมกาทุติยังอาหุตตติกาเอตังนายาเมทาวิตังคะเหยะอุปานากังพาหุเวรัตนังยัมปิปัตตตานิวานานิกาจาอารามาลุกะเจตายานิมานุสาปายังทิติตาเอตังโขรัตนังเอมังเนตังรัตมังงังเอตังรัตนังคัมมังสัมมาทุกขาปะมุจจติโยจักขุพุทธมะจะธัมมะจะสังฆะจะ สะระณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมาปัญญายะ ปัจจสติ ทุกขัง ทุกขะสมุปาทัง ทุกขะสัจจะอติกามัง อริยสัจจา อายิกัง ทุกขาปะสมาทานินาง เอตังโขรัตนัง เอมังรัตตานังมุตตะมัง เอตังรัตนังคัมมะสัพพะทุกขาปะมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดพระเทขคาถาตีตังนาวะนะคะเมยะนัปปะทิกังขานาตังบุคคลไม่ควรถึงล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตีตามหินาตังอัตตาตังอนาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นที่ล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันที่ยังไม่มาถึงปัจจุนา ปัจจุปันนังจะโยธัมมะตัสสะตัสสะวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทยามะลุหะเย ถ้าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเจวะกิจจมาตังโกจารานามานานังสุเวพึงความเพียรเสียในวันนี้เล่าใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนขังอารันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมนุษย์และไม่มีเหตุนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาราลิมาตาปิงอาโหรัตตามะตาทิตังตังเวทภะกะละโตติตังโตอาจิกะเตมุนิติพระมุนีย่อมสงบย่อมเรียกบุคคลผู้ไม่โศกอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันทั้งคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวด พิหะปะจะเวนะปาทาชนะธัมโมมหิพยานานันติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนันติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณังธัมโมมหิมรณังอนันติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเปปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นสิ่งต่างๆคือเราจะต้องได้พลัดพรากจากของที่เรารักเจริญใจทั้งปวงกัมมังกะโก หิกัมมังนาโนกัมมังโยนิกัมมังวันทุกัมมังมารัตโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกากังวาสัตตาดาโตภาวิสามิเราทำกรรมใดๆไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอิเมหิอาภิหาวัจเวปะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาโยโยโยนาคาถาโสกันปัตตาจานิโสกาพยันปัตตาจานิพยาโสกันปัตตา จานิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวาโนทันตุสัพพทาสันติติยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลัสรักขันตุสัพพทาภาเวนะพิระโตโหตุคันฉันตุเทวตา สัพเพพุทธาปรัตปัตตาปเจกนังจยังวนังอนันตานังตะเตเจนะนะกะ พันนามิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติตาวิหารวาสิเน ถูเป คะเลโพธิคะเลทะหิงทะหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติกะโรเตตาวิหารมันทะเลเถราจามันนานวกาจาภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคาเมจาเทสิคิคามาจาอิสราสัมปาภูตาสุขีตาภวันตุเตชะระภุชาเตปิจาอัตตสัมมาวาสังฆเถตาอัตตโวปะปาติกานิยานิกัมมะสารังปาทิจาเตสัมเมปิทุกขสะกะโรตุสังฆายังถาตุจิรังสันตังธัมโมสัมธัมตาจะ บุคคาระสังโฆโหตุสะมังโควะอัตตายะจะหิตายะจะอาเหระขันตุสัมมาตาสัพเพ ธัมเมปิสัมมาจาริโนวุติสัมมายุยามะธัมเมอริยปวิธิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถาปุยาสิตานิกตาสะญาณังญาณิกตานิเมเตสังจะปาสิโนโหตุสัตตานันตาปะมาณากายเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตายะโถทิถาเมเจปะยะทิถาวาอัญญามนันเตวานิโนสัจจาติลิโตโลกะมัสมิงเตกุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตุโวกาเลสังฆลันตาสัพพะเวสัญญาตังปัตติทานังเมอนุทันโมตุเตยะยังเตกิมังนัปปจานันติเตเวเตสังนิเวทะโยง มะ ยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหนะสัพเพสัตตาสันตาโหตุอเวราสุขีชีวะโนเขมังปะทาจะปะโปตุ เตตาสาธิตะตังตุมา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญ ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดามีบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแกล้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เย็นเป็นสุขเสมอเถิดและจงเกิดทางอันเกษมขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุ ด้วยอานุภาพ แห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระ แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้านายเพียรยศกันล้อม ขอให้ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง กลับมาเดินได้ปกติอีกครั้ง ขอให้ข้าพเจ้าคิดสิ่งใดสมความปรารถนาร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และนางสิริวัลกันล้อม นายสมเด็จกันล้อม นางชีพศรีวิชัย ครอบครัวศรีวิชัย ครอบครัวกันล้อม ครอบครัวคงแก้ว ครอบครัวแซ่เฮง ครอบครัวจางจาง เทวดาที่ปกป้องดูแลตัวข้าพเจ้า ข้าเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทุกคน และคนที่ข้าพเจ้านึกถึง และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ